ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ภูมิของหลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาลูกศิษย์เพิ่นก็ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญร่วมกันบ่เข้านะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหลวงพ่อให้มาอยู่นะคะ52ตอนท้ายๆนะคะ เพิ่นบ่เอามาลงให้นะคะเพิ่นว่าเลขมันก็หลายตัวเลยบ่เอามาลงนะคะ ผลปรากฏว่า52มาตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้หลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ดให้มาอีกแล้วนะคะ ลูกศิษย์เพิ่นก็โทรหานนทิยาด่วนเลยนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับลูกศิษย์ของหลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ดงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะคะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้นหญ้าโทษเด้อ ผมสิบอกว่าต้องหันปัญหาอยู่ดิเขาเปะเลยดิผมอยู่สำนักคนนี้แม่นี่หลีดิแต่ว่าผมว่ามัน
เอา ก็เอามาลงให้ FC คือบ่เข้าค่ะ
ฟังมันเลขหลายตัวผมเลยบ่กล้าให้ไปแหม่ เนี่ยผมบอกแก
ค่ะ
ผมบอกแกสำนักคนเหมือน
ค่ะ
เขาได้เขาได้ผมเป็นไงเลย
โอ
เขาให้หา 2 เม็ดเดียวกับข้างบนนี่เนี่ยแต่ข้างบนนี่
้
ข้างบนนี่038 52 เม็ดเดียวนี่ เขาบอกมึงซื้อบนซื้อล่างบอกผมใส่สลางแล้วกูแต่เด้อมึงงูเย่พนว่า
โอ้
มาหันผมไปกวนว่ามึงเอาไปมึงสิลืมไปบ่มาเนี่ยพนว่าบ่ลืมหลวงปู่ว่าสนอก บ่ลืมจะไรก็บ่ลืมแท้เลยว่าสนอก
งวดนี้เพิ่น
เอาไปก็เพิ่นให้มาแล้วนี่ผมให้ว่าผมออกจากสำนักเพิ่นผมโทรหาคุณนนทิยาเลย เลยปกติเราโทรมาแม่นแกเพิ่นให้มาสองตัวตอนนี้สี่ตัวเลยสองเลยสองคู่
ค่ะ
เพิ่นบอกว่ามากลับเลยงวดนี้มันว่า
ให้ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
แม่นบนล่างเพิ่นว่าไม่ต้องกลับเพราะว่า
ที่จริงงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้เอามาลง
แม่น
ที่เอาชุดที่เอามาลงบ่เข้า
ว่ามันหลายตัวบ่แม่นผมหลายตัวผมไม่อยากให้แหม่ ผมมาเอาปุ๊บผมมาเอาเลยปุ๊บเขาให้งวดสุดท้ายคือ038กับไอ้52มึงซื้อบนล่างมั้งกูเห็นเมื่อหันกูให้ไปมึงกลับพ่อกลับแล้วกูไม่ได้ซื้อหรือว่าบอกเพจมึงเลยพะนะว่า
ค่ะ โอ้เนาะ
52ตรงๆคุณนยาขึ้นออกข้างบนน่ะตรงๆเลย
ออกข้างให้ข้างล่างออกข้างบน
บ่แม่นเขาบอกมึงไปซื้อเองไปทางล่างพะนะมึงก็ติดซัวแต่ปึกแต่มึงพะนะว่า ปึกน้องเนาะพะนะว่า
อืม แต่ว่าลักษณะการแนวทางของหลวงพ่อนี่ต้องซื้อบนซื้อล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
เพิ่นปล่อย ต่องวดเลยบ่คะงวดนี้
เนี่ยตอนปล่อยตัวหมดผมอ่ะเพราะอันผมโทรอยู่สำนักเพิ่นนั่นล่ะสำนักสงฆ์เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ผมไปบวชที่
ค่ะเพิ่นให้ อ๋อ
ว่า
งวดนี้เพิ่นให้แล้วบ่คะ
แม่นให้แล้วครับ
เพิ่นให้ตัวใดมา
76
คะ
76 76กับ19ผมเลยถามเพิ่นว่าหลวงปู่ฝันวางไหนกูได้จับปลาคอสองตัวพนว่า เอาบัดนี้คือยังตียังสี่เอาตียังไงมึงฟังกูเด้อแปลว่ามีพระไม่กูพระกูเลยตี76พะนะว่ากับ 19พะนะว่ามึงอย่าเถียงกูพะนะว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มึงอย่าเถียงกูซื้อกลับบ่ปูเหมือนบ่ต้องกลับเพราะว่าบนล่างยังไงบ่ต้องกลับเลยพะนะว่า
เอาแล้วปลาสองตัวเพิ่นบ่ได้ตีบ่ค่ะ
ไหนครับบ่ตีซ้ำนั่นนี่เอาคุณนันทยาตีวางได้เอา
ปลาสองตัวมันก็82แล้วค่ะ
อันตี มันก็จะ มันเป็นเลขตัวเก่าอยู่ว่าสองหรือไม่ก็เก่าอยู่ที่
มันบ่แม่นตัวเก่าเด้อค่ะเลข82นนทิยาก็เคยไปวัดป่าจั่งซี้ล่ะไปวัดป่าแล้วอั่น
แม่นบ่
หลวงพ่ออยู่วัดป่าบอก
ผมเป็นว่าสี่นี่คุณนันทยา ปลาตัวหนึ่งมันเป็นเงียงพะนะกูก็ตี78ตัว76ตัวพะนะว่า ปลาคอตัวนี้มันมีเงียงเป็นวางที่แม่
อืม
เราแล้วตีซะ76สินี่
หกมาจากไสค่ะ
แม่นบ่
หกหก
ผมบ่รู้มันตีมาให้มันต่อไปผมตีมาให้ผม ก็ให้
อืม
คนนุ่นนี่ย่านี่ล่ะ แต่ว่าเขาให้บ่ต้องไปเถียงเขาหรอกว่าอีหลีแม่นของเขาอีหลีผู้ให้ไปวันหาสองในครับบ่ทันนะว่า
อืม อื
บ่กูนั่นล่ะบ่มาเถียงกูพะนะว่า
ม 76กับ19นี่เพิ่นเน้นตัวใดค่ะ
เน้นทั้งกูเลยครับบนล่างเพิ่นมาเน้นทั้งกูเลย
อืมบนล่างบ่ต้องกลับ
แม่นครับแม่น
ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ครับ
บ่มีบ่
ฟังผมท่วงผมอยู่ว่าผมอยู่สำนักผมอยู่ผมไปทำความสะอาดให้พระพุทธรูปครับกุฏิเราโทรหาคุณนุ่นนี่แย่เราติดเนี่ยผมบอกมานี่
บ่มีเลขสามตัวแม่นบ่ค่ะ
บ่มีแต่ว่าบ่ให้กูบ่ให้หลายตัวแล้วบ่ได้ว่า ให้ไปไล่ซื้อแต่ว่าให้ไปมันก็บ่ซื้อคนนั้นกูให้ทั้งนี้แหละคนนั้นว่า
อืม อืม ให้น้ำหนักเท่ากันเลย
แม่นบ่ต้องกลับคนว่าบนล่างเลยครับบ่ต้องกลับเลยมันบ่ต้องกลับแต่ว่าบ่ต้องกลับบนล่างน้ำหนักเท่ากันบนล่าง
อืม เราญาติโยมมันถูกหลายบ่ค่ะงวดที่ผ่านมา
อุ้ยหลายที่ครับในตลาดเมืองเล็ดถือหลายที่ครับว่าบินบาทถือหลายเลยครับว่า
อ๋อ
โอ้บ้านน้องกลางๆวัดถอดบ้านน้ำเชี่ยเนี่ยมูประมาณ100 กว่าหลังคาถึงเสียทุกคนกับถึงมาหลายหมดเลยดิ
ต้องรอถามโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่ค่ะ
ฮะ
โค้งสุดท้ายต้องรอ
ครับ บ่ คือแม่นโค้งสุดท้ายกับประมาณแต่วันที่ผมสิมาประมาณเมื่อเกินวันที่13วันที่14ผมสิมาหาผม
ค่ะแนวทางของหลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ด
ครับ
เพิ่นให้งวดนี้เพิ่นให้76กับ19ให้ตรงๆบ่ต้องกลับแต่ว่าให้ซื้อบนล่างนนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะ
แม่น ถึงแล้วครับ
ซื้อบนล่างบ่ต้องกลับ
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆ
เนียน เลยครับ
เน้นน้ำหนักเท่ากันแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่นบนรางเลยนะครับกันเลย
มันก็ซื้อง่ายซื้อง่ายแค่ว่าเราซื้อบนล่างจะเป็น4โตเนาะ
ครับผม
เลขสองคู่มันจะเป็น4โตบ่ต้องกลับอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของ หลวงพ่อวัดป่านะคะ
ครับ
ค่ะก็เป็นพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์หลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานะคะวันที่ผ่านมานี่เพิ่นให้มา บ่เข้านะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้หมดทุกโตนะคะหลวงพ่อเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้อีกนะคะ38กับ52นะคะ แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นคิดว่าก็เป็นเลขหลายโตเลยบ่ให้นะคะ ถ้าให้น่าจะเข้านะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นให้ต่องวดก็มี76กับ19นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลหลวงพ่อบอกว่าบ่ต้องกลับนะคะ ให้ซื้อบนล่างบ่ต้องกลับนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใช้บ่ใช้เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับบนล่าง76กับ19นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของ เลขหลวงพ่อวัดป่าร้อยเอ็ดนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือเย็น
คนมือเย็น โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ
นอน้
เต็มเลย เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหด
ไปหมก